แน่นอนค่ะวันนี้วันที่สี่แล้วนะคะและเราก็ยังคงอยู่กับคุณเชษฐายารสเอกสวัสดีค่ะ
ครับ
หลายคนนี่แบบว่าไม่รู้เลยนะว่าว่าว่าเชษฐานี่แบบว่าความสามารถเยอะมากอย่างพี่นี่ยังคิดว่าอาจจะเขียนเพลงแล้วก็ร้องเพลงแล้วก็คอรัสบ้างแต่จริงๆทำได้หมดเลย
ครับ
produce ได้แล้วเล่นดนตรีได้ด้วยใช่ไหม
ก็จริงๆเล่นกีตาร์กับคีย์บอร์ดได้ได้ได้บ้างครับไม่ได้ไม่ได้แบบใช้โชว์แต่ใช้ทำงานเฉยๆไม่ได้ใช้ก็มีบ้างครับก็คือเรียบเรียงดนตรี
แต่ไม่ได้ทำงานในห้องอัดไม่ได้ใช้ทำงานในห้องอัด อ๋อค่ะแล้วจริงๆอะไรคือ signature หรือความเป็นตัวตนของเชษฐา
อืม นั่นน่ะสิ <laughs> ก็
เป็นเพลงไหมหรือว่าเป็น
จริงๆเหมือนเป็นเบื้องหลัง
เบื้องหลัง อืม
เบื้องหลัง มากกว่าแต่บางคนบอกว่าถ้าเป็นเรื่องร้อง จะเป็นที่เสียงตัวเอง
อืมอย่างรักไม่มีคำตอบอย่างเงี้ยมันก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์นะ
คือ อะไรอย่างเงี้ยครับ คือเขาบอกว่าอย่างเสียงผมเนี่ย บางเพลงบางทีเราไปร้องเนี่ยอาจจะไม่เหมาะเพราะว่าเสียงเราชัดมากว่าเราเป็นเรา
อืม
ก็จะรู้ว่าไปร้องเพลงแบบนี้ไม่น่าจะได้อะไรเงี้ยก็เป็นลายเซ็นที่ชัดเจน
อืมอืม อืมการโอ้งการเอื้อนอะไรอย่างเงี้ยอ่า
หรือถ้าเป็นเพลง อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือถ้าเป็นเพลงที่เราเขียนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเพลง ที่คนเขาเข้าใจ ว่า signature เราเป็นยังไงคือเป็นเพลงเร็ว
อืม
ที่
สรุปนี่คือไปไปมาชอบเพลงเร็วมากกว่าเพลงช้าแล้วเหรอหรือว่าไง
แบ๊วๆไป อุ้ยจริงๆผมเป็นคนจริงๆชอบหมดนะครับผมแล้วแต่อารมณ์เป็นคนที่ขึ้นอยู่กับ feel มาก
อืม
บางอารมณ์คือแบบว่าคลาสสิกมาเลยชอบฟังเพลงคลาสสิกแต่งเพลงช้าเศร้ารันทดชีวิตแบบหม่นหมอง
อืม ในเพลงไหนที่เขียนมาแล้วเศร้าที่สุด
เหนื่อยใจครับเอ็กซ์
เหนื่อยใจเอ็กซ์
แอล Step
แอล Step โอ้แล้วเป็นเพลงยาวด้วยใช่ไหม
อันนั้น มาก
หลายพี่จำได้ว่าสี่นาทีหรือห้านาทีเนี่ยเอ็กซ์
สี่นาทีสี่นาทีกว่าๆเลยครับ
แอล Step เออแล้วตอนนั้นกำลังเหนื่อยมากเลยฮะ
โอ้โห เหนื่อยเหนื่อยมาก
อืม
เรื่องเรื่องทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องความรักตอนนั้นเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ก็แบบแทบจะ เหนื่อยอะครับ
อ่าก็เลยกลายเป็นเหนื่อยใจ
พูดได้คำเดียวว่าเหนื่อยมันเลยกลายเป็นเพลงเหนื่อยใจ
เออเหนื่อยใจของ เอ็กซ์ แอล Step
ครับ
นั่นคือคือคิดว่าเป็นเพลงที่เศร้าที่สุด
ครับแต่ในอีกด้านหนึ่งกลายเป็นคนแบ๊วมาก
อืม อืมเช่น
ฟังเพลงแดนจริงๆผมเป็นคนชอบเที่ยว
อ๋อ
ช่วงก่อนหน้านี้ตอนยังวัยรุ่นวัยรุ่น
ยังเที่ยวอยู่นะวัยรุ่นก็เที่ยวมาจนถึงนี่วัยเท่าไหร่ไม่รู้แต่ยังเที่ยวอยู่
ยังเที่ยวอยู่ จริงๆสองสามปีนี้ก็มีบ้างแล้วผมจะชอบเพลงตืดมาก
อ่า อ๋อตืด
คือตืดตืดมานี่แบบโอ้อยากทำเพลงแบบนี้
อืม แล้วมีมาได้ทำไหม
คืออะไรเงี้ย ก็มันยังไม่ตืดนะครับส่วนใหญ่จะให้ผมได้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 เพลงแบ๊วๆมาทำมากกว่า
เช่นเช่นเพลงแบลแบล
คนใจง่ายเลย
คนใจง่ายไอ้เหรออ๋อ
ไอซ์ลันยู
อุ้ยก็ฮิตนะฮิตมากเลยคนใจง่ายเนี่ย
ก็ ก็ถือว่าเป็นเพลงที่ประสบความสำเร็จในอาชีพมาก
แล้วคนมันรักด้วยป่ะ
คนมันรักด้วยครับ
คนมันรักด้วย
ของไอซ์นี่ได้ได้หลายเพลงเหมือนกันฮะมี ไอซี
อ๋อ
ยู แล้วก็หอม
อ๋อหอมตื้อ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 โอ้
ครับ ล่าสุดจะเป็นยังโสด
โอ้โหนี่
ของโอลีฟ
เออ
อันนี้
นี่ยิ่งแบ๊วขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย
กระชากกระชากกระชากอายุพี่กระชากไวมาก
เออ เออ สรุปแล้วมันเอาเอาไอเดียพวกนี้มาจากไหนฮะหรือว่าเนี่ยแหละตามที่เที่ยวเหรอ
ชีวิตจริง อ่าที่เที่ยวอาจจะเป็นแค่แค่แรงบันดาลใจ
อะไรอะไรจริงนะ อื
จริงในในแง่ของดนตรีใช่ไหมฮะแต่ว่าจริงๆแล้วนิสัยมากกว่า
อ๋อ
เป็นคนเยอะ
เยอะ
ใช้คำว่าเป็นคนเยอะ
เยอะจากหน่วงหน่วงแล้วก็เยอะด้วยโอ้โห
เวลาหมด ดราม่าเวลาดราม่าก็
ดราม่าสุดๆเออ
สุดๆโอ้ยน้ำตาร่วงน้ำตาไหลแต่เวลาแบ๊วขึ้นมาเจี๊ยบวัฒนาบอกผมเป็นคนกวนจุดๆๆมากบางทีอารมณ์อยู่ดีๆแบบมุกมาจากไหนไม่รู้
อืม เออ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  ยัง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 โสดนี่ถือว่าแบ๊วสุดมั้ยหรือว่ามีเพลงอื่นที่แบ๊วกว่านี้
โอ้ยมีจุ๊บจุ๊บครับจุ๊บจุ๊บของเนโกะจัม
จุ๊บจุ๊บโอ้ ย คุณเหรอ
แต่ช่วงนั้นทำให้ไอ
คนละแนวกันเลยนะเนี่ย
เอสอยู่ ก็นั่นน่ะสิตอนนั้นผมทำจุ๊บจุ๊บเนี่ยจริงๆไม่อยากบอกเลยว่าทีแรกเราไม่กล้าใช้ชื่อ
เออ เออ
เพราะว่าเหมือนกับเข้าใจว่าทุกคนจะเห็นติดภาพมาว่าเชษฐาต้องทำเพลงอบอุ่น
เออเพลงช้าเออ
ผู้ใหญ่เพลงช้าเพลงนุ่มนวลหรือเพลงเร็วก็ชิลอะไรเงี้ย
เออมาจุ๊บจุ๊บอะไรอะเนี่ย
แล้วผมไม่เคยทำให้เด็กขนาดนั้น
เออ
แล้วเนื้อก็โอ้โหผมก็แบบอายตัวเองเหมือนกันเนาะกลัวทำไปกลัวคนรู้แล้วแบบจะมองว่าเราแบบอะไรเงี้ย
เออ แต่บางทีหลากหลายมันก็มันก็ได้อารมณ์เหมือนกันนะ
ครับแต่ตอนหลังพอเพลงออกไปคืออุ้ยเพลงนั้นแต่งเร็วเนี่ยฮะจุ๊บๆนี่คือแบบทำทำนองเขียนเนื้อแป๊บเดียวส่งแล้วก็ผ่าน
อืม คนก็เลยติดเลยรักนะจุ๊บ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 อืมเออ
อะไรอย่างนั้น ก็เลยแบบว่าตอนหลังกล้าใช้เพราะว่าพอพอได้ยินเพลงแล้วแบบเฮ้ยมันก็ก็น่ารักดีเนาะเพลงอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
เออ เออเออ
ก็กลายเป็นตอนหลังภูมิใจกับมันแทน
เออเอ๊ะมันเกี่ยวกับกระแสพวกแฟชั่นศัพท์แสลงต่างๆนานาที่ที่เด็กวัยรุ่นเขาพูดกันแล้วเราเอามาใส่ไหม
ด้วย ด้วยครับ
อืม
ผมเป็นคนชอบคบเด็ก
โอ้ยจ้ะ มีหน้ายังโสดอ้ว
ก็ไม่เชิง
แล้ว บ้าไปเชิงเพลงไหนที่ที่ที่รู้สึกว่าเอ่อแต่งแล้วมันแบบว่าเด็กสุด จุ๊บจุ๊บเนี่ยเหรอ
จุ๊บน่าจะจุ๊บๆนะครับ
อ๋อ
แต่ถ้าตอนเนี้ยจริงๆยังโสด
ยังโสด
เพราะว่าถ้าเทียบอายุนักร้อง
อืมอืม
น้องน้องวงโอลิฟเนี่ยเด็กสุดแล้วมั้งฮะตอนนี้
อืม อื มอืม
ก็น่าจะเป็นโอลิฟยังโสดมากกว่า
อืม ค่ะ
เด็กสุดเอาแก่สุดไหมครับ
ค่ะ เอาแก่สุดคือ
ว่าคงไม่พ้นพี่ออฟแล้วมั้ง
พี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์เพลงไหนฮะที่
ผลงานแรกไงครับเพลงยอมแพ้ตอนนั้น
อ๋อยอมแพ้อ่าอ่า
โอ้
แล้วคนไหนที่เรารู้สึกว่าเราอยากแต่งเพลงให้มากจริงๆเลยเกือบแล้วเกือบแล้วยังไม่มีโอกาสเลย
ยังไม่มีโอกาสใช่ไหมครับจริงๆถ้าเป็นตอนนู้นมีอยู่ช่วงหนึ่งพี่เบิร์ดเลย
อ๋อ
พี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตเลยที่แบบไอดอลเรา
เกือบแล้วใช่ไหมฮะ ได้แต่งยัง
เกือบแล้วก็ได้แต่งแล้วเป็นเพลงเร็วฮะชื่อเพลงสองคนกำลังดี
อ๋อเพลงเพลงอะไรฮะ อ๋อ
เมื่อเมื่ออัลบั้มก่อนหน้านี้สองชุดที่แล้วอะไรอย่างงี้เป็นไง
อ๋ออ๋อแต่งให้พี่เบิร์ดกี่เพลงคะ
เพลงเดียวครับ
สองคนกำลังดีอ่า
ซึ่งแบบภูมิใจมากมันไม่ใช่เป็นเพลงที่แบบดังอะไรมากมายอยู่ในอัลบั้มแต่แบบมันคือความภูมิใจชิ้นหนึ่งของเราเลยที่ได้แต่งให้เบิร์ด
เออที่แต่งให้พี่เบิร์ดอ่าอืม
ถ้าเป็นตอนนี้คืออยากแต่งให้พี่ตู่นันทิดา
อ่า
เพราะนี่ก็เหมือนกันยังไม่เคยเลยครับแล้วก็ไม่รู้จะมีโอกาสหรือเปล่า
ได้บ้างยังยังยังไม่ อ๋อก็ไม่แน่
เนาะ
นอกจากพี่ตู่จะต้องออกอัลบั้ม
อะไรอย่างนี้ผมทำให้ก็ได้นะครับโปรดิวเลยครับ
นี่เออแล้วจริงๆเนี่ยเอิ่มคุณสมบัติของนักแต่งเพลงหรือคนเขียนเพลงต้องยังไงคะ
นักแต่งเพลงต้องต้องเยอะครับ
ต้องเยอะงั้นแสดงว่าพี่ดี้พี่นิ่มอะไรนี่เยอะหมดเลยใช่ไหม
อารมณ์อารมณ์ต้องเยอะครับ โอ้โหไม่อยากพูด
เออเออเออ
แต่ละคนที่ผมรู้จักอะครับนักแต่งเพลงนักดนตรีเนี่ย
เยอะหมดเลย
มีความเยอะอยู่ในตัวเยอะนี่หมายความว่า
เออ
อารมณ์จะต้องหลากหลาย
เออ
คือบางคนเนี่ยอารมณ์มีด้านเดียวบางทีมันก็ทำเพลงได้ด้านเดียว
ออกมาเพลงด้านเดียว เออแต่อย่างพี่นิ่มนี่เขาก็เนาะเวลาเศร้าเขาก็เศร้า
โอ้โหดราม่ามากๆจริง
ดราม่านะพี่นิ่มนี่พี่นิ่มนี่เห็นอย่างนี้นี่ดราม่าเหมือนกันนะ
ๆดราม่ามากๆจริงๆอ่า
โอ้ขอโทษนะคะพี่นิ่ม พี่ดี้ก็ดราม่าเหรอฮะเนี่ย
พี่ดีก็พี่ดีนี่ก็พี่ดีผมถือว่าเยอะครับเพราะว่า
ดราม่า เยอะพี่ดี้เยอะโอ้เดี๋ยวเราเจอกันพี่ดี้
เพราะว่าบทแกจะดราม่า
เราจะต้องเจอพี่ดี้เร็วๆนี้
เพลงก็แบบเดี๋ยวต้องแน่นอน ผมว่าก็เคยไปเรียนกับพี่ดีด้วยครับเคยเคยเคยเข้าเรียนคลาสที่พี่ดีเคยสอนเปิดสอนอยู่เหมือนกัน
อ่า อ่า
ก็เลยได้รับได้รับความรู้บางอย่างมา
แต่มันต้องเป็นคนที่ชอบเขียนชอบคิดใช่ไหมเป็นพื้นฐาน
ด้วยครับ
เพราะมันจะต้องเอามาผสมกับเมโลดี้จะต้องให้มันลงตัวคำยังไงให้มัน
จริงๆได้พูดถึงนักแต่งเพลงผมว่า
ฮิต
อย่างแรกเลยนะครับพรสวรรค์ ว่าผมเคยเคยเคยไปสอน
พรสวรรค์
เด็กที่เขาแต่งเพลงแบบอยากแต่งเพลงฮะผมจะสังเกตว่าคนที่รอดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีพรสวรรค์มาแล้วคือจริงๆเป็นคนที่ไม่ต้องสอนเลยมันมันมันอยู่มันอยู่อยู่แล้วมันมาจากตัวเองอยู่แล้ว
อืม อืม มาจากในข้างใน อ่าต้องมีสูตรอะไรเฉพาะ
มันเกิดขึ้นมาเอง สูตร จริงๆมันเป็นแนวของแต่ละคนว่าจะเขียนมาเป็นลายมือแบบไหนอย่างเทียบกับผมกับเจี๊ยบ วัฒนาเจี๊ยบก็จะคนละเรื่องกับผมเลยเขาก็จะออกมาแนวแบบ
อืม
เท่ๆเซอร์ๆหน่อย
ใช่ทะเลอะไรของเขาเนี่ยนะชิวๆเออ
แบบ ทะเลฟ้าดวงดาว ข้ามฟ้ามาร้องไห้อะไรอย่างนี้ผมผมคงข้ามไม่ได้เหมือนกันผมคงจะพูดอีกอย่างหนึ่งผมกลายจะกลายเป็นแบบไม่อยากหลับตาไป
อะไรอะ อืม อ่าไม่อยากหลับตา
คือก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง
เออไม่ค่อยไม่หายใจ
มันก็แล้วแต่แนวทางของคนตัวเองของของตัวเองว่าจะเป็น
อ่า
แนวไหน
อืม
สไตล์ไหน
ค่ะค่ะแล้วมีแล้วมีไอดอลไหมคะหมายถึงว่ามีคนที่เราแบบว่าชอบเป็นพิเศษไหม
พี่เต๋อเรวัตพุทธินันท์
พี่เต๋อ อืม
เพราะว่า ตั้งแต่ตอนเด็กแล้วครับฟังเพลงพี่เต๋อมาแล้วก็
อืม
เคยเจอแกครั้งหนึ่งตอนอยู่คีตาเราไปใช้ห้องอัด ห้องเดียวกันที่ศรีสยามแล้วก็มานั่งนั่งได้นั่งทานข้าวโต๊ะเดียวกับพี่เต๋อรู้สึกแบบ
อืม
โอ้ชีวิตเราเป็นเกียรติมากแค่ได้นั่งทานข้าวกับพี่เต๋ออย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
เพลงอะไรต่างๆก็ได้รับอิทธิพลมาเยอะเหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้ว คือครูคนแรกผมจะเป็นพี่จิกประภาสชนสรานนท์กับพี่นกฉัตรชัยดุริยพันนีใช่ไหมฮะแต่ว่าแบบเรียนในการ
อืม อืม
เรียนแต่งเพลงของเราเนี่ย มันคือของแกรมมี่ก็คือเป็นพี่เต๋อพี่ดี้พี่นิ่มมา
อืม อืมแล้วก็มีก็ยังมีพี่เสือมาผสมด้วย
ตอนหลังเป็นเทคนิคเรื่องของเทคนิคในการทำให้เพลงฮิตหรืออย่างเงี้ยจะได้มาจากพี่เสือธนพลพี่ชมพูฟรุตตี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อืมก็เรียกว่าผสมผสานกันหลายคนเหมือนกันนะ
ครับ
แล้วเพลงไหนที่เท่าที่เขียนมาทั้งหมดแล้วมัน หวงชอบ ไม่อยากให้ใครเอาไป
อืม ไม่อยากให้ใครเอาไปเพลงของตัวเองเหรอครับ
หรือเพลงที่เขียนมาทั้งหมด
จริงๆแล้วถ้าเขียนมันมีหลายช่วงมากด้วยความที่ทำมา
อืม เยอะใช่ไหม
เยอะเกินไป
อืม
มันก็มีช่วงแรกก็จะมีเพลงชื่อลาก่อน
ลากอดของอ้อมอ๋อ
ของอ้อมสุนิสา เป็นเพลงที่
ลากออ๋อเออเออเออ
ที่ผมภูมิใจเพราะว่าจริงๆแล้วเพลงนี้ผมแต่งให้รุ่นน้อง
อ่า
ที่โรงเรียนพปลแล้วมันกลายเป็นว่าทุกปีเนี้ยตอนเนี้ย ผมต้องแต่งให้รุ่นน้อง ทุกทุกรุ่นเลยเป็นสิบกว่าเพลงแล้วสิบกว่าปีแล้วครับ
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าเพลงนี้เป็นเพลงแรกที่ผมทำอย่างนั้นแล้วก็ได้เอามาใช้
อ๋อ
ให้นักร้องร้องก็เป็นอ้อมสุนิสาร้องก็เลยเป็นเพลงที่แบบเราภูมิใจเพราะมันไม่ใช่เพลงรักด้วยเป็นเพลงที่พูดถึงเพื่อนซึ่งผมจะมีความผูกพันกับเพื่อนมากนะฮะ
อืม อืม relationship อ่า อืมอืม
แล้วก็พอตอนยุคหลังมาตอนนี้คงเป็นเพลงคนใจง่าย
คนใจง่ายของไอซ์นะคะ
ไอซ์รันยูเพราะว่า
อืม
เพราะว่ามันดัง
อืมเพราะมันดัง
<laughs> ง่ายๆเลยเพราะว่ามันดังแล้วมันฮิตแล้วมันเป็นเพลงเดียวที่
อืม
ที่ผมภูมิใจเพราะว่าเขาเอาไปทำเวอร์ชั่นเยอะมาก
เออเออภาษาจีนภาษาอะไรด้วยเออเออเออ
ไปหลายประเทศมาก แล้วก็ปัจจุบันนี้บางทีมีเอาไปทำเพลงโฆษณาบ้างประกอบโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมยังได้รับรายได้จากตรงนั้นเยอะกับเพลงนี้คือเพลงเดียวทั้งชีวิตเหมือนเป็นเพลง
เออเออ เออ โอ้โห
หากินไปแล้ว
โอ้เพลงหากินเยี่ยมเลย
ก็เลยแบบเหมือนมันเป็นความภูมิใจของเราอย่างหนึ่งว่า
อ่า
ในที่สุดเราก็มีเพลงที่ถือว่า มันอาจจะยังไม่ได้เรียกว่าอมตะแต่มันเป็นเพลงเร็วที่แบบที่โดนที่แบบ
ที่โดนเพลงเร็วที่จะแบบโดนมากๆนี่นะเออส่วนใหญ่เพลงที่อยู่นานๆจะเป็นเพลงช้าแต่นี่คือคนใจง่ายแล้วท่าต้องท่าเต้นก็ไปกันหมด
อยู่นานนะฮะ ใช่ครับก็เลยภูมิใจ ด้วยก็อุตส่าห์ไป
อืมเต้นด้วยไหมเนี่ย
บางทีไปคอนเสิร์ตไปคอนเสิร์ตผมจะชอบเอาเพลงนี้ไปร้องบางทีแล้วก็เอามานิดนึง <laughs> ถ้าเต้น
อ๋อ อ๋อมานิดนึงอ่ะ
เต้นมากคงไม่ไหวมั้งครับนะฮะ
อืม อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูค่ะว่าวันว่างๆวันสบายๆนะคะเชษฐาทำอะไรบ้างอืมดูสิสะสมอะไรหมวกเปล่า
ครับ
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
ครับขอบคุณครับ